ผลิตภัณฑ์นี้สามารถติดตั้งอิเล็กโทรดได้2ประเภทและสามารถเปลี่ยนอิเล็กโทรดได้ทันทีโดยหมุนที่จับโดยอัตโนมัติ ดังนั้นจึงเข้ากันได้กับสายการผลิตหุ่นยนต์และเครื่องจักรอัตโนมัติ การเชื่อม2ประเภทสามารถทำได้ด้วยเครื่องเชื่อมเครื่องเดียวซึ่งนำไปสู่ผลของการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและลดต้นทุนอุปกรณ์ นอกจากนี้ยังสามารถใช้ด้วยตนเองจึงสามารถใช้งานได้ตามสภาพแวดล้อม ส่วนที่หมุนได้ของตัวจับยึดมีโครงสร้างป้องกันการกัดกร่อนด้วยไฟฟ้า ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องบำรุงรักษา ติดตั้งท่อระบายความร้อน อะแดปเตอร์เฉพาะมีโอริงในตัวเพื่อป้องกันไม่ให้อิเล็กโทรดหลุดออกมา น้ำหล่อเย็นไหลเวียนไปที่อิเล็กโทรด ดังนั้นจึงมีผลการระบายความร้อนและความทนทานที่ยอดเยี่ยมและคุณภาพการเชื่อมก็ดีขึ้นเช่นกัน ประสิทธิภาพการผลิตดีขึ้นด้วยการเชื่อม2แบบ อัตราการทำงานที่ไม่ต้องบำรุงรักษาและ 100%